อ้าวทำอะไรอยู่อ่ะ อ้าวไงล่ะล่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันวางของกล่องอันนี้กันลงก่อน เอ้ยมิลลี่ใจเย็นใจเย็น ตุบ มิลลี่ เป็นไรไหม โอ้ไม่นะกระจายหมดแล้วอ่ะ โอ้ยช่วยเอง ขอบคุณนะ อย่างกับว่าวันนี้ยังเครียดไม่พออ่ะฉันต้องมาลื่นอีกแล้วก็โอ้ย เมื่อวานมีของมาส่งเยอะเลยเยอะกว่าปกติอีกแล้วฉันก็ให้หนังสือพวกนี้ขึ้นอยู่บนชั้นให้เร็วสุดที่จะทำได้ด้วยอ่ะ ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะฉันก็ชอบใจที่ได้ก็ชอบที่ได้ ของส่งมานะเป็นความเครียดในเรื่องที่ดีนะ เอาล่ะฉันต้องเก็บกวาดพวกนี้ก่อนช่วยฉันหน่อยได้ไหมไอ้ดี ฉันต้องหาหนังสือบางเล่มเพื่อจะได้ครบชุดหนังสือบนชั้นหนังสือน่าจะมีอยู่ที่ในกองนี้แหละ ถ้าหาเจอแล้วบอกฉันด้วยนะโอเค ได้เราช่วยหา โหมิลลี่เธอทำทุกอย่างของเมืองนี้เลยเหรอเป็นทั้งแบบ อะไรนะบรรณารักษ์วะ ดูแลห้องสมุดแล้วดูแล งานของ คนในเมืองอีก มิลลี่เราเอาอันนี้มาให้ เราได้รับบริจาคหลายครั้งจากซาร่าน่ะเธอเคยมาร่วมงานของเรา 2-3 ครั้งเพื่อค้นหาสมบัติสูญหาย แล้วชอบกลิ่นของหนังสือเก่าบ้างไหมอ่ะ ก็แปลกๆดีนะ อ่ะ โอ้โหตายเหี้ยจริงๆเลยนะดีใจจังเลย โอ้ยคิดไม่ออกแล้วเนี่ย ฉันเอาแต่เขียนเขียนเขียนแล้วก็เขียนยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อ้าวลาล่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดนะมีอะไรฉันช่วยหรือเปล่า ฉันอยากจะคุยด้วยแต่ค่อยกลับมาทีหลังก็ได้นะถ้าเธอยุ่งอยู่อ่ะ คือว่าฉันอยากได้หนังสือเกี่ยวกับตกปลาน่ะ อ๋อไม่ยุ่งเลย ฉันกำลังเขียนเซสชั่นต่อไปของดาราน้อยพร้อมอ่านน่ะ มันน่าเบื่อมากอย่าเข้าใจผิดนะฉันรักงานนี้อ่ะฉันชอบที่ได้ดูแลมรดกของเมืองนี้สื่อสิ่งพิมพ์อย่างเดียวของมัน แล้วรู้ไหมลาล่าในฐานะบรรณาธิการดาราน้อยพร้อมอ่านฉันไม่โทษมันเลยที่มันทำให้ฉันน่าเบื่อฉันหมายถึง คนที่นี่ก็ชอบข่าวนะไม่รู้สึกสบายใจใช่ไหมล่ะ แต่มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าฉันตื่นเต้นอีกต่อไปแล้วอ่ะ อ่ะ ก่อนที่ฉันจะทำงานนี้ฉันเคยฝันว่าวันหนึ่งฉันจะทำงาน กับกองสืบสวนน่ะ ได้ค้นพบหลักฐานใหม่ๆทำให้คนพูดถึงข้อโต้แย้งให้คนพูดถึงไปทั่ว แต่หลังจากฉันรู้ว่าความคิดเห็นของผู้คนมีผลกับเราแค่ไหน ฉันก็ต้องคิดใหม่ตั้งแต่นั้นมา ฉันเลยยังทำอะไรไม่ได้เลย ฉันไม่กล้าที่จะทำนะลาล่า ฉันไม่กล้าหาญพอ เอ้ย เราก็เป็น มันก็แค่ ถ้าฉันได้เขียนอะไรบางอย่างที่ฉันสนใจอ่ะ แต่ว่าทุกคนไม่ชอบล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น จริง แล้วจะทำไมล่ะถ้าคนไม่ชอบกันน่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือพอใจกับสิ่งที่เธอที่พิมพ์ออกมา ลองเริ่มจากตรงนั้นก่อนสิ เฮ้ยจริงมิลลี่ คือเขาจะไม่ชอบยังไงนะแต่เราก็ต้องทำออกมาก่อนเว้ย เราพอใจของเราต้องทำออกมาก่อนเว้ย เธอพูดถูกนะลาล่า ฉันก็ต้องเป็นฉันเพื่อตัวฉันเอง ไม่ใช่เพื่อคนอื่น และฉันอยากจะมีชื่อเสียงในฐานะตัวของตัวฉันเองด้วย จริง น่าจะมีอะไรบนเกาะนี้ทำให้สายตาเฉียบคมของมิลลี่ได้สนใจบ้างสิ ใช่แล้ว อันที่จริงฉันพูดถึงปริศนาเมื่ออาทิตย์ก่อนนะฉันอ่านเรื่องบุปผาสีครามเมื่ออาทิตย์ก่อน เดี๋ยวฉันหาแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง นี่ไง อ่านนี่สิ มีชื่อเสียงเลื่องลือว่าเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่สะกดใจที่สุดตลอดกาล บุปผาสื่อรัก ซึ่งจะมีสีครามเท่านั้นคือหนึ่งเดียว มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากเรื่องกลิ่นของมัน มีข่าวลือว่าจะออกดอกในช่วงยามเย็นที่อากาศเย็นเท่านั้น เนื่องจากพบเห็นได้ยากเป็นอย่างมาก นักวิทยาศาสตร์จึงไม่สามารถระบุได้ว่าอะไรคือสาเหตุลึกลับที่ทำให้มันเบ่งบานอย่างกระทันหัน พยานพบเห็นในการบูรณาการคือ1ใน2ของการพบเห็นได้รับการบันทึกอย่างละเอียด โปรดทราบว่าไม่มีภาพถ่ายของมันเคยปรากฏมาในบทสัมภาษณ์หนึ่ง พยายามพบในปัจจุบันได้กล่าวว่าบุปผาสื่อรักนั้นจะสลายเป็นผงเมื่อเด็ดออกมา ว้าว เฮ้ย น่าสนใจดีนะ หนังสือเล่มนี้มันเก่าขนาดไหนแล้วเนี่ย เก่ามาก ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่อ่ะ หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์มาแล้วเกือบ60 ปี เธอพูดถูก มันอาจจะเป็นหลักฐานที่อ้างอิงที่ไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้น ก็เลยได้เวลาหารายงานเพิ่มเติมไง บทความที่มีความขัดแย้งเกี่ยวกับดอกไม้ปริศนาเนี่ย ลาล่า เธอดูไม่ออกเลยเหรอ นี่จะเป็นการเปิดตัวของเราเลยนะ ฮะ อ๋อขอโทษ อุ๊ปส์ฉันลืมไปสักพักเลยอะลาล่าเธอคงหาหนังสือตกปลานั่นเองได้ใช่ไหม เราหาเองก็ได้ โอเคนะมิลลี่ เธอโอเคนะ สวัสดีมิลลี่ อ้าวไง เจ้าปลาแสงอาทิตย์ขี้เล่นสุดสวย ฉันกำลังคิดเรื่องบางเรื่องอยู่อ่ะ เรื่องที่เธออาจจะช่วยฉันก็ได้นะ ฮะ เธอสำรวจเกาะนี้เหมือนกับอินทรีนักผจญภัย ใช่แล้ว เมื่อวันก่อนฉันเพิ่งคุยกับเบนน่ะ เขาพูดถึงดอกไม้ที่เขาเจอ ดอกไม้สีน้ำเงินที่ขึ้นอยู่ดอกเดียว ฟังดูคุ้นๆไหม อ่าฮะ ใช่เลย ฉันก็คิดอย่างนั้น บุปผาสื่อรักไงล่ะ เราเชื่อเบนได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันรู้เธอหมายถึงอะไร ก็ไม่รู้สิ อ่ะ เราไปคุยกับแซมกับแจ็คดีกว่าไหม เขาทำงานกันที่เนี่ย ดูว่าพวกเขาคิดยังไงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ของเบนน่ะ ได้เลย แล้วเพราะอย่างนั้นเราเลยอยากรู้ว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับเบนน่ะ เขาเป็นคนเชื่อถือได้ไหมคะ ดอกไม้หายากเหรอ ก็ดูไปแล้วที่เบนน่าจะเป็นคนเจอนะ เด็กนั่นชอบเจออะไรที่แปลกๆที่สุดแล้ว ฉันก็คงจะเชื่อแหละ เบนเป็นคนพรสวรรค์ที่จะดึงดูด พูดยังไงดีนะ เป็นคนมีเอกลักษณ์นะ ค่ะค่ะ คือพวกเราไม่รู้ว่าเราควรเชื่อที่เบนบอกไหมอ่ะ คุณคิดว่ายังไงบ้างคะ ดอกไม้แปลกๆเหรอ ฉันก็เชื่อใจเบนนะ แน่นอนเลย เขาไม่มีทางโกหกหรอก ถ้าพูดถึงเรื่องนั้นแล้วก็ฉันรับรองได้เลยล่ะ คุณหมายความว่ายังไงอะคะ เขาเป็นคนซื่อสัตย์ไง เข้าใจไหม ถ้าเขาบอกว่าเห็นดอกไม้นั่นจริง ฉันก็แน่ใจว่าเขาเห็น แต่ว่าสิ่งนี้มันอยู่ตรงนั้นจริงๆไหม มันก็เป็นอีกเรื่องนึงอะนะ เข้าใจแล้วค่ะ สรุปว่าเชื่อไม่เชื่อเนี่ย เอ้า เฮ้ย ผมอยู่ตรงนี้นะทุกคน ขอโทษทีจ้ะลูกชาย ก็แกพูดความจริงนะ เอาล่ะ คราวนี้เราได้ข้อมูลแล้ว ได้เวลาโผบินเหมือนนกขึ้นฟ้าศึกษากันหน่อย เดี๋ยวฉันจะส่งจดหมายไปหาเธอนะถ้ามีอะไรคืบหน้า ได้เลย สวัสดีค่ะทุกว้าทีโอค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันว่าเธอไม่ได้ที่นี่เพื่อฟังเพลงหรอก เพราะฉันเองก็มาที่นี่เพื่อร้องเพลงเหมือนกันนะ มาหาเธอไง เอ้ยบังเอิญเจอน่ารักจังเลย ข้างนอกฝนตกหนักเลยนะ ไม่ได้ถามว่าอะไรเหรอ เอาเปล่า เราแค่บอกว่าเราบังเอิญเจอกันอีกแล้ว ก็ไม่เห็นคนไม่เดียนะฝนตก งั้นเราไปหามิลลี่ก่อนนะ สวัสดีมิลลี่ พอวิหารได้รับการบูรณะแล้วก็เหมือนกับว่า วัฒนธรรมต่างๆได้กลับมาปฏิบัติอีกครั้งน่ะ ฉันรู้นะ ถ้าเธอชอบไปถวายเครื่องบูชาตลอดเลยล่ะเก่งมาก เอ้ยขอบคุณนะมิลลี่ เธอรู้ด้วยเหรอเราเป็นคนทำความสะอาดแถวนั้นน่ะ อ่ะ โห ขอบคุณนะใจดีจังเลย อ้าวมิลลี่ อรุณสวัสดิ์เจ้าแสงอาทิตย์มหัศจรรย์ <laughs> จำเรื่องบุปผาสื่อรักได้ไหม คือฉันคิดวิธีว่าที่ดีที่สุดที่จะได้คำตอบแล้วก็คือ เราต้องหาคำตอบด้วยตัวเองอ่ะ แล้วฉันก็รู้แล้วว่าต้องไปที่ไหนอ่ะ ฉันคิดว่าถ้ามีอะไรจะเดินเติบโตขึ้นมา มันก็คงจะโตในป่าใช่ไหม อ่ะฮะ เอาล่ะ เธอฟังฉันมาตลอดเลยเนี่ย นี่แหละประเด็น ฉันไม่คิดว่าฉันจะพอไปสำรวจป่าคนเดียวนะ รู้ใช่ไหมว่าฉันไม่ใช่ตัว รู้ไหม ฉันไม่ใช่ตัวคาปิบาร่านักสู้แบบเธอนะ ฉันออกแนวคาปิบาร่าชอบเดินสำรวจมากกว่านะ เพราะอย่างนั้นมากับฉันได้ไหม ได้ เยี่ยมเลยเจอกันที่ป่าอีกทีตอนบ่ายวันนี้นะ เดี๋ยวฉันขอกลับบ้านไปเตรียมของก่อนแล้วเจอกันนะ โอเค แต่ฝนมันตกนะมิลลี่ เอาล่ะ ฉันมีมีดที่คีร่าให้ยืมอยู่อ่ะ แล้วก็มีสเปรย์กันแมลง กล้องเอาไว้ถ่ายรูป ขนมกินเล่น เธอดูน่ารักดีนะเนี่ยที่มาสำรวจป่าแบบเนี้ย นี่เธอจีบฉันอยู่เหรอ <laughs> ฉันเขินแล้วนะ ยังไงก็เถอะ ไปกันเลยดีไหม ได้ ฝนตกหนักมากเลยนะ เราควรจะไปกันวันนี้จริงๆเหรอ โอ้ my god ลมแรงเวอร์ ไม่อยู่ตรงนี้ บางทีเราไปดูที่ป่าลึกกว่านี้ดีไหม ฮะ เธอจะไปเราก็ต้องไปสิ โอ้ยเข้ามาลึกมาก ก็ยังหาไม่เจออยู่ดี อ๋อฉันรู้แล้ว ไปดูที่ทะเลสาบกันดีกว่า อ่ะฮะไปก็ไป ไม่เห็นบุปผาสื่อรักที่นี่เลยเหมือนกันน่ะ ไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่า เป็นความคิดที่ดีเลยนะฉันก็อยากกินอาหารสักหน่อยอ่ะ วันนี้พอแค่นี้ดีกว่าขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนนะลาล่า เสียดายที่เราผ่านสื่อรักไม่เจอแต่สนุกมากที่ได้เจอกับเธอวันนี้นะ เมื่อวันก่อนที่ฉันไปทะเลสาบหลังจากที่ไปส่งของให้ท่านเทศมนตรีอ่ะฉันกำลังกินข้าวเที่ยงแล้วฝนก็เริ่มตกฉันก็เลยไปอยู่ใต้ต้นไม้ในจัตุรัสอารุณอารุณให้หยุดฝนหยุดตกก่อน แล้วฉันก็เห็นบุปผาสื่อรักกำลังบานเลย โอ้ ฉันรู้ฉันก็ตกใจเหมือนกันตอนนี้ฉันเอากล้องมาแล้วล่ะ มาจับให้ได้กันเถอะ อ๋อ โอ้ดูนี่สิ นี่ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้นี่นี่ ว้าว แล้วได้สิ่งที่ต้องการแล้วฉันจะเริ่มเขียนแล้วส่งไปให้ที่โปเกียวเดี๋ยวนี้แหละ ขอบคุณนะลาล่าฉันคงทำไม่ได้ถ้ามีเธอช่วยอ่ะ ไม่เป็นไร อ้าวสวัสดี อรุณสวัสดิ์มูนสโตนขี้เซา อุ้ยเรียกเรามูนสโตนเลยเหรอ ฉันเขียนบทความเรื่องบุปผาสื่อรักแล้วก็ส่งไปสำนักพิมพ์เรียบร้อยแล้วอ่ะฉันไม่สนหรอกนะว่ามันจะตีพิมพ์หรือเปล่าอ่ะ เพราะฉันทำมันเสร็จแล้วฉันคิดว่าฉันชอบกระบวนการที่เราเขียนบทความให้ข้อมูลนะฉันดีใจมากเลยที่ได้ลองทำแล้วก็ฉันต้องขอบคุณเธอด้วยนะ เธอคอยสนับสนุนความฝันของฉันตลอดเลยอ่ะขอบคุณนะลาล่า โอ๊ยไม่เป็นไรยินดีมากๆ ฉันอัดรูปบุปผาสื่อรักใส่กรอบมาให้เธอด้วยอ่ะในฐานะที่เธอเป็นส่วนหนึ่งของทีม ฉันคิดว่าเธอน่าจะอยากได้อะไรเพื่อระลึกถึงการผจญภัยครั้งแรกของเราอ่ะ อุ้ยวิลลี่ขอบคุณมาก ขอบคุณนะ
ว้าว
โอ้ย โอ้เธอมากอดแล้วบักกันนะ <laughs> ไม่นะ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะสำหรับใครอยากดูตอนอื่นๆกดที่ playlist ได้เลยขอบคุณค่ะ